วันนี้มาเก็บอันนี้เห็ดผึ้งยักษ์ <laughs> เห็ดผึ้งยักษ์ เจอเมื่อวานตอนมืด แต่ว่าไม่ได้เก็บ เพราะว่าบางดอกมันก็ยัง มันก็ยังไม่โตมาก เดี๋ยวถ่ายให้ดู โอเค มาเก็บกับลักกี้ เก็บเห็ดกับลักกี้นะลักกี้ ลักกี้ชอบมาเก็บเห็ดกับมาไหมนะลักกี้นะ ลักกี้ชอบเก็บเห็ดกับมามี่ โอเค โชว์ทุกคนอันนี้ดีกว่า เขาเรียกอะไรบ้านเราอะ King bolete บ้านเราก็ประมาณเห็ดผึ้งหวานเนาะ เห็ดผึ้งยักษ์ เดี๋ยวถ่ายอันนี้ดอกนี้กำลังพอดีเลยเนี่ย เห็นไหมขามันแบบบู๊ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยากให้มีเยอะๆ เหมือนที่ดูใน YouTube อ่ะ เวลาเขาไปเก็บได้เป็นกระสอบกระสอบ แต่ที่นี่ขวัญก็พอมีเก็บอยู่ไม่ได้เยอะอย่างโน้นอย่างที่เขาเขามีการไปเก็บตามป่า แต่นี่ที่บ้านเลยเนี่ย เห็นเป็น trail ไหมตรงเนี้ย trail อ๋อลักกี้ตรงโน้น แล้วก็มีเก้าอี้ไม้ที่เก๊กทำไว้ให้ มีอีกเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ มีอีกหลายดอกอยู่ มีดอกหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดู แต่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่ใหญ่มาก เดี๋ยว ตรงนี้ นี่นี่ดอกหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บดีกว่าเนาะ อันนี้ปกปกไว้ให้มัน ให้มันโตกว่านี้แล้วค่อยเก็บ เพราะว่าอยู่แค่เนี้ย อยู่ใกล้บ้าน แล้วมีอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ ถ่ายให้ดู ตรงนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ก็น่าจะพอเก็บแล้วเนาะ เนี่ย ดอกพอดีพอดีเลย เห็นไหมโอ้ สงสัยจะไม่เน่านะ เห็นไหมโอ้ ขากำลังใหญ่เลยกำลังพอดี ถ้าปกติเขาไปเก็บกันเขาก็ทำมันแน่นๆ เสียงแบบเหมือนแตงโมอะ <laughs> เก็บได้แน่ได้สองดอก แล้วก็มีอีกดอกหนึ่งอยู่ปีนต้องเดินขึ้นเขาไปอีกหน่อย ขึ้นเนิน ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยววันหลังเข้ามาเก็บเนาะปล่อยมันอยู่นี่แหละอยู่ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้เกือบบานเลยโอ้ยเก็บเมื่อวานน่าจะพอดี เนี่ยเห็นไหมดอกนี้บานแล้ว โอ้ เห็นไหมเกือบแก่เลยเนี่ยนะเสียงมันแน่นๆอยู่ เกือบแก่เลย เท่านี้เนี่ยพอดี เท่านี้พอดี นิ่มๆอยู่ อันนี้ก็พอดีมากเนี่ย อันนี้ก็เกือบแก่แล้วเริ่มเขียวแล้ว ถ้าข้างล่างสีขาวๆอย่างเงี้ย ก็โอเคมันแน่นอยู่ แต่เริ่มเป็นสีเขียวแล้ว ต้องรีบกิน น่าจะเก็บตั้งแต่เมื่อวาน เจอ King bolete อีกอันหนึ่งเห็ดผึ้งยักษ์ โอ้ ขนาดมาปลูกเห็ดนะเนี่ย โชคดีมาก ได้หลายดอกแล้ว นี้ เดี๋ยวเอาตะกร้ามาตรงนี้ดีกว่า ขวัญก็เก็บมาแล้วตรงเนี้ยดอกหนึ่งอันนี้ดอกที่สอง อันนี้ ดอกที่สามนะ นะ สวยๆมันเป็นพุ่มๆอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวดูว่าเป็นเห็ดอะไร โอ้ อีกดอกหนึ่งโอ้ดอกนี้ดอกใหญ่เลย โอ้ดอกใหญ่เลย เดี๋ยวให้เขา เดี๋ยวเอาเชื้อดีกว่าเนาะให้เขาเกิดแล้วเอาเชื้อไว้ปลูกปีหน้า เนาะเห็นไหมถ้ามันเกิดแถวเนี้ยเห็ดคือข้างล่างอะมันเป็น network อยู่แล้วไง พอเกิดหาแล้วก็หาหามันก็อยู่เนี้ยแถวเนี้ยละ สามสี่ดอกอะอยู่ตรงเนี้ย เนาะเดี๋ยวขวัญปล่อยให้นั่นให้มันแก่ดีกว่า เอามาปลูก อู้อีกอันนึงตรงนี้ อู้ เห็นไหม เห็นไหม ตรงนี้ก็เก็บละตรงนี้จะเก็บเก็บเก็บ สวยมากอันนี้สวยมาก อืมเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆ เห็นไหม กบกบไว้ เพราะมีเชื้อของมันอยู่ละ คอยดูแล้วมีอีก จะได้อีกไหม ดอกนึงอยู่ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมดอกนึงอยู่ตรงนี้อันนี้ก็โตได้อีกหน่อยนึงละ พรุ่งนี้มาเก็บก็จะโอเค เห็นไหม ตรงมาเจอ King bolete แล้ว เจอผึ้งเห็ดผึ้งยักษ์ ตรงพุ่มๆตรงนี้น่าจะเป็นอีกอันหนึ่งนะเนี่ย ถ้ามันแก่เกินของก็จะไม่เก็บละจะเอาไว้ปลูก แล้วซีจะเป็นเห็ดผึ้งยักษ์ไหม โอ้จริงๆด้วยเป็นเห็ดผึ้งยักษ์ดอกนี้กำลังสวยเลยนี่ กำลังสวยกำลังสวย เก็บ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  เห็นไหม สวยเลยเราก็รู้ว่ามีเชื้อถ้าขวัญได้เห็ดเก่าตรงนี้ก็จะเอามาปลูกแถวๆนี้เพราะว่าเขามีเชื้อของเขาอยู่แล้ว นะ อันนี้ ถ้ามันแก่เกินก็จะตัดเอาเฉพาะขา ตัดเอาเฉพาะขาเนาะ แล้วก็ ตรงข้างบนเนี่ย ให้เขาเกิด นะอันนี้ขวัญไม่แน่ใจว่าขวัญจะเก็บไหมก็รออาจจะปล่อยให้เขาแก่ เราเอาเชื้อแล้วก็ไป ไปโรยไปปล่อยที่อื่นเนาะโอ้รู้ว่าแถวเนี้ยตรงเนี้ยสภาพดินมันได้ เห็นไหมได้หนึ่งสองสามสี่ดอก เห็ดผึ้งยักษ์ได้สี่ดอกอันนี้ดอกใหญ่เลยเนาะใหญ่มาก มาเจออีกอันหนึ่ง <laughs> อันนี้ใหญ่มาก โอ้โหขาใหญ่ขาใหญ่ ขาใหญ่มาก โอ้ไม่ขึ้น โอ้ ขายาวนะเนี่ยดึงไม่ขึ้นเลย อู้เห็นไหม ใหญ่มากให้เทียบกับหน้าคน <laughs> มาตัดขาเห็ดกัน แถวๆนี้ก็คงมีเยอะอยู่เนี่ย ดอกอีกดอกนึงตรงนี้โอ้เห็นไหมเห็นไหม ตรงนี้น่าจะเป็นอีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอ้อยู่ใต้ดินเลยเนี่ยมันขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้มันเป็นรากต้นไม้ดันอยู่ โอ้ โอ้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  มามามา เก็บยังไงจะเก็บได้เนี่ย จริงๆจะมาปลูกเห็ด แต่กลายมาเป็นเก็บเห็ด เห็ดผึ้งหวานไปเลยหนึ่งสอง อันนี้ก็จะเกิดได้อีกหน่อยนะเนี่ย จะเก็บหรือไม่เก็บดี อือฮึ เห็นไหมขาเขาเนี่ย เดี๋ยวคนตั้งใจไม่ได้ไปเก็บเห็ดนะเนี่ย ได้เห็ดมาเต็มกระกระตา <laughs> ไปปลูกเห็ดมือนี้ แล้วก็เดินเดินไปเจอแจ็คพอต ได้เห็ดนี่เต็มเลยเนี่ย เห็ดผึ่งยักษ์ เห็ดผึ่งหวานมามานับกันได้จักดอก หนึ่ง อันนี้เห็ด อีกอย่างหนึ่งไปกล่องหนึ่ง สอง สาม อันนี้คนละพันกันขามันจะแดงๆ จะดอกเล็กๆ สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดดอก แล้วก็มีอีกพันหนึ่งเล็กๆพันขาแดงๆตรงนี้ นะ ได้ เห็ดนางฟ้ามาหน่อย <laughs> อะเจ้า จะเก็บมาอย่างเนาะเบิ้งเห็ดเบิ้ง บ่ได้ตั้งใจไปหาเห็ดได้นี่ไปปลูกเห็ด แต่ไปได้ เห็ดนี่มาโอ้ยคิดฮอดยายลอง แกงแซ่บได้นี่ยายลองนะ กำลังแกงแซ่บอะเนี่ย นะยายลองอย่าไปฝากยายลองเด้ นะ กำลังแกงแซ่บนี่เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งยักษ์ เนาะ เนี่ย อันนี้เกือบแก่เกินแล้วเนี่ยสีข้างล่างมันก็เป็นสีเขียวอ่อนๆ สีขาวนะมันจะพอดี อันนี้ก็เห็ดเพิง เพิงคนละแบบกัน อันนี้ก็เห็ดเพิงคือกันขาจะยาวๆขามันแกงแซ่บๆขามันแน่นๆนะ เนี่ย ไป อันนี้ก็ ตัดรากมันออกก็เอาไปถมดินต่อ มันก็จะได้เกิดอีกปีหน้า ปีหน้าก็เก็บอีก ความสุขคนคนบนดอยเก็บเห็ด ไว้แกงเห็ดเนาะ โอเค